สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเสนอพลอยสตาร์เป็นชุดนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะ มีดาวหกแฉก ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ เบอร์ 087-1505601
เบอร์บ้าน
039302209 ค่ะ
พลอยสตาร์เมืองจันทร์ นะครับชุดนี้ เป็นพลอยเก่า เป็นพลอยเก่านะครับพลอยที่ อยู่ในมือเด็กดำนี่นะครับ เป็นพลอยจากแหล่งหมู่บ้าน เขาพลอยแหวน
ใช่ค่ะ
แหล่งนี้มีพลอยเยอะไหม
เยอะค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มน้อยลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นพลอยสตาร์ชุด ที่ หายากต่อไปนะครับ
ค่ะ
และ ในสายตาหนูแล้วสวยไหมของนี้
สวยค่ะ
การันตีด้วยเด็กดำ รับประกัน ไม่ต้องเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้สายตาเด็กดำเซอร์เอง จากคำบอกเล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอยากได้พลอยทำยังไงอยากได้พลอยกล่องนี้ โทรมาคุย
โทรมาคุยค่ะ
ที่เบอร์
ที่เบอร์ค่ะ
087
1505601 ค่ะ
เบอร์โทร 087-1505601
5601
เป็นเบอร์ประจำ ร้านนะครับ
ค่ะ
เทียบกับพลอย บุตร เผาและเป็นพลอยบุตรสีเหลืองได้